ตรงนี้ฉันจะสอนทำ Meringa italiana เราจะใช้แต่งหน้าหน้าเค้กอะ
อืม
Allora เราจะใช้ น้ำตาลทรายนะสองร้อยกรัมอะ น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ ยิ้มทำไม ไข่ขาวน่ะหนึ่งร้อยกรัมอ่ะ
ยิ้มก็ไม่ได้ฮะ
อืม
อืม
อันดับแรกอ่ะ เราจะจะต้ม น้ำตาลกับน้ำอ่ะ อันนี้ต้องต้มถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะสำคัญนะนี่นะหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะ
อืม
ตัวนี้ถึงหนึ่งร้อยสิบหกแล้วนะเราจะเริ่มปั่นไข่ขาวนะ
อืม
ไปดูนั่นนะ หนึ่งร้อย สิบสองสิบสามสิบห้าสิบหกสิบแปด โอเค ตัวนี้ถ้าไม่มีเครื่องอันนี้ เราสามารถทำแบบนี้
อืม อืม
เห็นไหม
อ๋อมันจะโดนปากได้ไหม
จะเป็นบาโบเห็นไหมเมื่อกี้
อืมจะเป็นลูกโป่งเออหาไม้รูๆใช่ไหม
อืม อืม ต้องระวังนะกับอันนี้ร้อนมากๆอ่ะมันจะลวกเนี่ย
อืม ใส่ทีละนิดทีละหน่อย
อืม ตรงนี้ต้องปั่นถึงจะเย็นอ่ะ
อืม อืม
เห็นไหมถึงแบบนี้ก็ดีแล้วนะ
เออ อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่ไปไหนนะ
อืมอืมฮึ ว้าว ซีมึงแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บเหนียวเหนียวหวานมัน
ทำเยอะ เยอะมากไปนะ
อืม
พอแล้วนะ
อืมสั่นเนาะ ทำสวยๆนะ ทำไมทำห่างเนี่ย เหมือนหนอนเนี่ย เดี๋ยวสิไปเฮ็ดใส่แก้วเนาะจ้ะส่วนที่เหลือเนาะเราสิมาเฮ็ดใส่เอ่อถ้วยแก้วเนาะจ้ะเราก็สิเอาแก้ววัดแบบนี้เอาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ตัดตามรอยแก้วเนาะ เราบ่มีพิมพ์ขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะบ่มีพิมพ์ขนาดเดียวกัน เราก็ เฮ็ดแบบนี้เอาเนาะจ้ะ ได้นึงแล้ว เราสิใส่เอ่อตัวนี้นำเนาะจ้ะแล้วเราก็สิใส่ limoncello นำ limoncello ตัวนี้ เราสิเฮ็ดจักอันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็สิใส่ นี่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้เราสิใส่ ตัวนี้ลงไปเนาะ ใส่แก้วพี่น้อง อันเด้อ ใส่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ มันบ่ต้องเอาอีหยังราดคือพี่แว่นแล้ว สิเราสิเย็นเราเลยนะคะ สิตักใส่เลยค่ะ เมาหัวทิ่มไปเลยเนาะจ้ะเนาะเปียกแอลกอฮอล์ที่จ้ะนี่ เพิ่นบอกว่าโอ้ย ผสมน้ำลายโพด บ่บ่ขึ้นสีเลยจ้ะ เพิ่นเอิ้นว่าซุปเปอร์อ่าแฉะแล้ว ใส่อีกจักหน่อย โอเค เอาอันนี้จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ แล้วก็สิใส่ ตัวนี้สิใส่ครีมตัวนี้นะจ๊ะเนาะ เขาถนัดใส่แก้วเนาะพี่แว่นถนัดใส่นั่นเนาะ ใส่จัก ตึ๊ด โอเค แค่นี้ก็เต็มแล้วนะพี่น้องเอ้ย มันจะได้ใส่แค่สองสามเท่านั้น หรือเปล่า เดี๋ยวเราสิใส่กาแฟเนาะจ้ะบัดนี้ ตารางเฮ็ดหนาเกินโพดเนาะจ้ะเนาะ อืมพอแล้ว โอเคจ้ะทุกคนเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะตรงกลางนี่เป็นลิมอนเชลโลนะจ๊ะสีเล็บคือหมูเนาะ เขาเซ็ตตัวดีนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะ
พอไหม
อืม
อันนี้เป็นขนมซุปอิงเลสพรุ่งนี้จะลองกินนะ
อืมเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเหรอ
อืมใช่ตู้เย็นนะ
อืม
จะลองตัดนะ
อืม
จะอร่อยไหมสวยก็สวยนะ
Happy birthday
Happy birthday.
เออโอ้โห สวยใช่